เสน่ห์นางหงส์ตอนที่ 25 ผมกับนายกระรอกเป็นคนเดียวกัน ว่าไงนะ แม้จะแน่ใจแล้วว่าคณาธิปเป็นคนเดียวกับนายกระรอก แต่เมื่อเขายืนยันสำทับหญิงสาวก็ส่วนเซ ตะลึงอึ้งหัวหมุน เหมือนมีใครจับหมุนแล้วเหวี่ยงไปกระแทกกับก้อนหิน ผมขอโทษนะ ผมไม่ได้ตั้งใจจะหลอกคุณ ชายหนุ่มรวบตัวเธอเอาไว้ก่อนที่หญิงสาวจะล้มลงไป แต่ตมิสาสะบัดตัว หยาดน้ำตาที่ฝืนเอาไว้แต่แรกพรั่งพรู มือเรียวกำแน่น ก่อนแบออก เพื่อฟาดไปบนใบหน้าของเขาฉาดใหญ่ สายตาที่เธอมองเขาเต็มไปด้วยความผิดหวังเสียใจ ตบนี่มันยังน้อยไปกับการที่คุณหลอกฉัน จัน หยุดอยู่ตรงนั้น หญิงสาวถอยห่าง ริมฝีปากสั่นระริก ก่อนปาดน้ำตาที่ยังพร่างพรูลงมาอาบหน้า เป็นนานกว่าจะค้นเสียงตัวเองเจอ ผมขอโทษนะจัน ฟังผมก่อนนะ คุณรู้ไหม ว่าเรื่องที่คุณทำสาธิตาท้องกับเรื่องที่คุณทำผิดกฎหมาย มันยังทำให้ฉันเสียใจไม่เท่ากันที่รู้ว่า คุณหลอกฉันเรื่องนายกระรอก ฉันไม่เคยมีเพื่อน ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะลดตัวลงมาคบหาคนสวนเป็นเพื่อน แต่ฉันก็ทำ เพราะฉันเห็นว่านายกระรอกเป็นคนที่มีความจริงใจกับฉันที่สุด น้ำตาที่เพิ่งเช็ดไปเมื่อครู่หยาดหยดลงมาอีก คณาธิปเองก็เสียใจ เขาไม่คิดว่าหญิงสาวจะเอาตัวเข้าไปผูกพันกับนายกระรอกถึงขนาดนี้ ผม หมดแล้วใช่ไหม เรื่องที่คุณหลอกฉัน แต่มิสาปาดน้ำตาอีกเป็นครั้งที่สอง แล้วจึงตัดสินใจหมุนตัวเดินหนี ไม่ด่าไม่ว่าไม่ฟูมฝ่ายซ้ำ คณาธิปตกใจร้องห้าม และเมื่อเธอไม่ฟังจึงวิ่งไปกอดเอาไว้จากด้านหลัง ผมไม่ได้ตั้งใจนะ ผมรักคุณ ผมก็แค่อยากให้คุณเห็นว่าคนที่เขาด้อยกว่า ต่ำกว่า เขาก็มีความจริงใจให้คุณเหมือนกัน ผมยอมรับหรอกว่าตอนแรกอยากพิสูจน์ใจคุณว่าระหว่างคณาธิป ผู้ชายที่ให้คุณได้ทุกอย่างกับผู้ชายจนๆอย่างนายกระรอก คุณจะสนใจใคร มองคนที่เนื้อแท้หรือว่าเงินทอง แต่ผมก็ไม่อยากหลอกคุณอีกต่อไปแล้ว ชายหนุ่มมองหน้าตมิสาอย่างเว้าวอนหวั่นใจกับสายตาเด็ดเดี่ยวคู่นั้น ไม่อยากหลอกก็เพราะฉันมันโง่จนไม่มีอะไรจะให้หลอกแล้วนะสิ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ผมรักคุณนะจัน ผมอยากให้คุณเชื่อผมอีกสักครั้ง นับแต่นี้จะไม่มีอะไรต้องหลอกลวงกันอีก ผมสาบาน เก็บคำสาบานของคุณเอาไว้เถอะ ฉันไม่อยากอยู่กับคนลวงโลกอย่างคุณอีกแล้ว หญิงสาวตวาด ความจริงหลายอย่างที่ถาโถมเข้ามากระแทกหัวใจ วันนี้ทำให้เธอตั้งตัวไม่ติด ส่วนเซจวนล้ม แม้จะดีใจอยู่บ้างที่เขาไม่ได้ทำผิดกฎหมาย ไม่ได้ทำให้สาธิตาท้อง แต่เรื่องนายกระรอกมันทำร้ายจิตใจกันเกินไป ผมไม่ได้ตั้งใจนะ ผมทำทุกอย่างไปก็เพราะผมรักคุณ อยากให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากให้คุณเข้ากับคนอื่นได้ ไม่อยากให้ใครต่อใครว่าคุณ เปรียบเป็นหงส์ที่เข้ากับคนทั่วไปไม่ได้ คณาธิปยอมรับสารภาพ ดวงตาของเขาแดงก่ำไม่ต่างจากเธอ เพียงแต่ไม่มีน้ำตาผ่านออกมาให้เห็น แม้ลึกๆแล้วตามิสาจะยอมรับว่าเขาพูดถูก เธอเจ้ายศเจ้าอย่างถือว่าตัวเองดีกว่าใคร จึงไม่ยอมลดตัวลงมาคบหากับใครง่ายๆ แต่วิธีการของเขามันก็ใจร้ายเกินไป ถ้าฉันมันแย่ขนาดนั้นคุณมายุ่งกับฉันทำไม ก็เพราะว่าผมรักคุณนะสิ คำตอบสั้นๆทว่าได้ใจความทำให้หญิงสาวนิ่งอึ้ง ความอบอุ่นจนรู้สึกร้อนแทรกซึมไปทั่วอนูเนื้อของหัวใจ แต่มิสายังเงียบ เงียบไปเพราะพูดอะไรไม่ออก เขาเห็นว่าเธอไม่ดิ้นรน ไม่ตั้งท่าจะหนีท่าเดียวอย่างเมื่อครู่ ก็ถอนหายใจโล่งอก ผมทำทุกอย่างไปก็เพราะผมรักและก็หวังดีกับคุณ แต่ผมไม่ได้คิดฝันหรอกนะว่าคุณจะมารักผู้ชายธรรมดาอย่างผม เพราะผมไม่ได้เป็นผู้ดีมาจากไหน มีเงินมีฐานะอย่างทุกวันนี้ก็มาจากน้ำพักน้ำแรง อาจจะเลี้ยงลูกเมียให้สบายได้ แต่ก็ไม่ใช่ฟุ้งเฟ้ออย่างที่คุณเคยเป็น แต่มิสาหน้าตึงกับประโยคหลังๆของเขา ที่ฟังดูเหมือนเขาจะต่อว่าเธอ ทั้งที่กำลังอ้อนวอนเธอให้ยกโทษให้ ฟุ้งเฟ้ออย่างที่คุณเคยเป็น ทุเรศ คือผมหมายถึงคุณเกิดมาบนกองเงินกองทอง แต่คนที่ลำบากมาก่อนอย่างผมก็ต้องรู้จักอดออม ใช้เงินอย่างคุ้มค่าที่สุด ผมแค่หวังให้นายกระรอกเปลี่ยนวิธีคิดของคุณ เพราะหากจะให้นายคณาธิปก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ผมไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะรักผม แต่อยากให้คุณได้อะไรกลับไปบ้าง หลังจากได้รู้จักกับนายกระรอก เพื่อว่าวันหนึ่งคุณจะเป็นที่รักของใครต่อใคร เหมือนอย่างที่ผมรัก คณาธิปอธิบายยาวเหยียด สบสายตามั่นคงจริงใจเข้าหา ภาวนาในใจขอให้สาวเจ้ารับรู้ถึงความจริงใจของเขาที่มีให้เธอจนล้นเปี่ยม และดูเหมือนจะได้ผลดีทีเดียว เมื่อตมิสายืนนิ่งอึ้งไปกับคำพูดของเขา ที่ล้วนแล้วแต่บ่งบอกถึงความรัก ความจริงใจและความหวังดี จัน ชายหนุ่มอาศัยจังหวะที่สาวเจ้ากำลังนั่งอึ้ง รวบมือมากุม ผมรักคุณนะ ผมทำลงไปก็เพราะความรัก รักโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนอะไร คุณจะไม่ให้อภัยผมบ้างเลยเหรอ แต่มิสาฝืนบิดข้อมือออกจากมือเขา แม้หัวใจจะอ่อนยวบลงมา ราวกับปุยนุ่น แต่ครั้นจะให้ยอมง่ายๆ เขาก็จะได้ใจ เธอควรจะโกรธเขาให้มากๆ ถึงจะถูก มีอย่างแล้วมาปลอมตัวเป็นคนสวนอยู่ได้ตั้งนานสองนาน ทำตัวให้น่าสงสารแล้วปล่อยให้เธอด่าว่านายคณาธิปว่าแล้งน้ำใจ ลับหลังเขาคงจะหัวเราะเยาะในความโง่งมของเธอ ชายหนุ่มเองก็ดูจะรู้ใจจึงได้ยกมือขึ้นสาบาน สาบานได้ผมไม่เคยหัวเราะเยาะคุณ ตรงข้ามมีแต่ความชื่นชมยินดีที่คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ คุณยอมรับนายกระรอกเป็นเพื่อน คุณมีน้ำใจกับมัน ไม่รังเกียจที่มันจน แถมยังเป็นแค่คนสวน แล้ววันนี้คุณก็ให้อภัยนายเป็ด ทั้งที่เขาเคยกระชากกระเป๋าคุณ แล้วถ้าเป็นเมื่อก่อน ชายหนุ่มยิ้มแย้ไม่กล้าพูดต่อ ทำไม พูดออกมาให้หมดเลยนะ ตมิสาเสียงดังคณาธิปหัวเราะเบาๆแล้วบอกขึ้น ก็คงไม่คิดจะให้อภัยนะสิเห็นไหมว่าคุณไม่ใช่คนไม่ดีอย่างที่ใครๆเขาว่ากันเลยแต่ไม่ค่อยมีใครให้โอกาสได้แสดงความเป็นคนดีมีน้ำใจให้เห็นเท่านั้นเอง ก็ใช่นะสิใครว่าฉันเป็นคนไม่ดีอยากจะเฉาะปากมันนัก เมื่อถูกชมความขุ่นข้องหมองใจเมื่อครู่จึงจางลงไปอีกนิดหน่อยมากพอจะยอมรับฟังต่อ เห็นไหม ว่าถ้าไม่ใช่นายกระรอกคุณจะมีโอกาสได้แสดงออกให้ใครเห็นเหรอคณาธิปได้ทียกความดีไปให้นายกระรอกทำให้หญิงสาวมองค้อน อ๋อ นี่แปลว่าคุณทำถูกที่หลอกฉันแต่ฉันมันผิดเองที่โง่หลงเชื่อ ไม่ใช่อย่างนั้นเวลาคุณงอนคุณดูแก่มากเลยรู้ไหมและยิ่งโกรธก็ยิ่งขี้เหร่เป็นเท่าตัวคณาธิปทำหน้าจริงจังทำให้คนไม่เคยขี้เหร่อย่างตมิสาตาโตยกมือขึ้นมาลูบหน้าทันที ว่าไงนะ คุณพูดจริงเหรอ จริงสิตะกี้ผมเห็นรอยตีนกาบนหางตาเส้นหนึ่งรอยตรงมุมปากด้วย ฮะ ตมิสาทำหน้าจะร้องไห้คณาธิปเก๊กหน้าขรึมจริงจัง ปีนี้คุณอายุเท่าไหร่35หรือ36ชายหนุ่มแกล้งคาดเดาอายุเธอเกินไปหลายปีทำให้ตมิสาปล่อยโฮออกมาลั่นแล้วรีบควักกระจกในกระเป๋ามาส่องหน้า ฉันเพิ่งอายุ29ปี10เดือนเองนะไม่ทันจะ30เลยไม่จริงใช่ไหมอ่ะ หญิงสาวเป็นเดือดเป็นร้อนตกใจยิ่งกว่าเรื่องใดๆในโลกนี้คณาธิปจึงหลุดหัวเราะออกมาดังๆทำให้หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมาจากกระจก คุณ ผมล้อเล่นน่ะคุณสวยจนไม่รู้จะสวยยังไงแล้วแค่นี้ผมก็หลงจะแย่ นายคณาธิป แต่มิสายกมือขึ้นทำท่าจะชกเขาจึงจับเอาไว้ตวัดทีเดียวเธอก็โผล่เข้าสู่อ้อมกอดเขาทั้งเนื้อทั้งตัวแล้วระดมจูบไปบนพวงแก้มสวย หญิงสาวดิ้นรนแต่หนีไปทางไหนไม่ได้อีกเพราะริมฝีปากร้อนๆทับลงมาปิดเสียงโวยวายของเธอและจูบนั้นก็นุ่มนวลอ่อนหวานจนเธอรู้สึกตัวลอย ลิ้นร้อนฉาบด้วยน้ำผึ้งหวานกำลังดูดกลืนความรู้สึกทั้งหมดทั้งมวลของตมิสาให้เหลือแต่ความอุ่นซ่านจนต้องเกี่ยวลิ้นตอบมือที่กำแน่นอยู่กับแผ่นอกกว้างเตรียมจะทุบกลับเลื่อนขึ้นมาโอบรอบคอเขาไว้ ไม่อย่างนั้นเธอคงเข่าอ่อนทรุดลงไป เขาใช้เวลาไม่ถึง2 นาทีแต่สำหรับตมิสาแล้วราวกับนานชั่วกัปชั่วกัลป์ท้ายสุดก็อ่อนปวกเปียกอยู่ในอ้อมกอดเขา ผมรักคุณนะตมิสาให้อภัยผมนะ เสียงกระซิบหวานหูใจอ่อนไปนานแล้วแต่ก็ยังตะแบงต่อไม่ งั้นผมจะคุกเข่าตรงนี้ไม่ไปไหนเลยจนกว่าคุณจะใจอ่อน เขาลองใช้ไม้ตายที่คิดว่าจะง้อสาวให้ใจอ่อนแต่ผิดคาดตมิสาเบ้ปาก ตามใจสิ หญิงสาวสะบัดตัวหลุดจากเขาแล้วเดินหนีแต่ลอบระบายยิ้มในหน้าคณาธิปหน้าย่นคอหดแล้ววิ่งตามคุณไม่ใจอ่อนเลยเหรอ ไม่น่านะผมจะไม่ทำอีกนะครับนายหญิงของผมคณาธิปเรียกด้วยน้ำเสียงออดอ้อนแต่มิสาหลุดยิ้มออกมาอีกครั้งแต่เมื่อหันมามองเขาใบหน้าก็บึ้งตึง ฉันไม่ใช่นายหญิงของใคร คุณจะไม่ให้อภัยผมไม่ว่าผมจะทำยังไงเหรอ คนโกหกหน้าเศร้าลูบสายตามองผืนหญ้าตมิสามองอย่างหมั่นไส้ ใช่ไม่ให้อภัย ถ้าอย่างนั้นผมก็คงจะไม่ยื้อคุณไว้อีกขอโทษด้วยสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำไว้กับคุณ คุณไปเถอะขอให้คุณโชคดีคณาธิปบอกแล้วก็เดินผ่านหน้าเธอไปเล่นเอาสาวเจ้าที่คิดว่าตัวเองถือไพ่เหนือกว่าอ้าปากค้างคาดไม่ถึงว่าเขาจะไม่ง้อ แต่บ้าเอ้ย หญิงสาวขยับขาแต่ลังเลว่าควรจะตามไปดีหรือไม่กลัวเสียฟอร์มแต่ครั้นจะหนีกลับกรุงเทพอย่างที่ตั้งใจเอาไว้แต่แรกมันก็ใจหายเหมือนกำลังจะเสียของรักไป30ยังไม่มีแฟนขึ้นคานรถด่วนขบวนสุดท้าย ประโยคพวกนี้เหมือนความจริงที่ตรงเข้ามากระแทกใจของหญิงสาวเข้าอย่างจังไม่ว่าจะหนีไปไหนอายุมันก็ตามเธอไปทุกที่ จะว่าไปคณาธิปก็เป็นผู้ชายคนเดียวที่รับนิสัยแย่ๆของเธอได้ไม่ว่าเธอจะโวยวายด่าทอเขายังไงเขาก็ให้อภัยที่สำคัญเขาทำให้เธอยอมลดทิฐิเข้ากับคนอื่นได้ เธออายุจะเข้าเลข3ยังไม่มีแฟนบางทีเขาอาจจะเป็นรถด่วนขบวนสุดท้ายสำหรับเธอหากพลาดจากเขาเธออาจจะต้องขึ้นคานไปตลอดชีวิตและคนพวกนั้นนางพวกปากหอยปากปูรวมทั้งหนังสือที่มันชอบนินทาเธอเสียหายโดยใช้อักษรย่อก็ยิ่งสนุกปาก ไม่เธอจะยอมไม่ได้ เท้าไวเท่าความคิดหญิงสาวรีบวิ่งตามเมื่อเห็นเขาเดินจ้ำเอาจ้ำเอาเธอก็ตะโกนเรียกคณาธิปคุณคณาธิปหยุดเท้าไม่เดินต่อใบหน้าระบายยิ้ม แต่มิสาวิ่งตามมาทันมาถึงแล้วก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีรอจังหวะให้เขาง้อเธออีกสักครั้งจะได้ตอบรับโดยไม่รู้สึกเสียฟอร์มแต่เขากลับยืนเฉยและรอให้เธอพูด ครับ ฉัน แต่มิสาสูดลมหายใจเข้าปอด ขยับปากแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่กล้าพูดคณาธิปก็ยังนิ่งเฉยไม่ใช่อยากแกล้งแต่เพราะอยากให้หญิงสาวได้ลองอ่อนข้อให้คนอื่นดูบ้างไม่ใช่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางอย่างที่ผ่านมา ฉันให้อภัยคุณก็ได้ แต่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะถ้าทำอีกแล้วก็น่าดู ในที่สุดตมิสาก็พูดมันออกไปจนได้พูดไปแล้วก็หวั่นใจเมื่อคนที่เพิ่งอ้อนวอนเธอเมื่อครู่ไม่มีทีท่าดีใจอย่างที่คิด ตรงข้ามกลับยืนนิ่งเอาแต่มองหน้าเธอไม่พูดอะไรออกมาสักคำตมิสารู้สึกเสียหน้าจึงผลักตัวเขาจนเซแล้ววิ่งหนีแต่ชายหนุ่มก็ตามมารวบตัวมาจนได้ เดี๋ยวสิไหนว่าให้อภัยแล้วไงวิ่งหนีทำไมเล่า เขาหัวเราะมือเรียวจึงฟาดไปแรงๆบนหน้าอกแกร่งเขาจึงช้อนร่างเธอขึ้นมาอุ้มเดินกลับไปยังเรือนจันทร์ทำให้สาธิตาที่ชะเง้อคอรอฟังผลถึงกับอึ้งตะลึงหงายไม่คิดว่าคณาธิปจะตามง้องอนตมิสาได้สำเร็จทั้งที่เธอวางระเบิดเอาไว้แล้วหลายลูก สาธิตาหลบเลี่ยงไม่ออกมาทานอาหารร่วมกับคณาธิปกับตมิสาโดยอ้างว่าไม่สบาย ชายหนุ่มเองก็รู้อยู่เต็มอกว่าอะไรเป็นอะไร แต่ก็ไม่อยากพูดหรือต่อว่าให้สาธิตารู้สึกอับอาย เขาได้แต่ภาวนาว่าวันหนึ่งเธอจะเข้าใจว่าในหัวใจของเขามีได้แค่ตมิสาคนเดียว ตมิสาเองนั้นแรกๆก็โกรธจนแทบไม่อยากมองหน้า ทั้งสาธิตาและตองอ่อนที่ร่วมมือกันหลอกลวงเธอ ทว่ายังไม่ปักใจเชื่อคณาธิปเต็มร้อยจึงยังนิ่งเฉย คอยสังเกตอาการว่าสาธิตาท้องจริงหรือเปล่า หรือแค่แผนการตัดคู่แข่งอย่างเธอออกไปจากคณาธิป ถ้าเป็นอย่างหลังแล้วก็เดี๋ยวได้เจอฤทธิ์แม่บ้าง คนอย่างตมิสาถึงจะเคยโดนหลอก แต่ก็ไม่ทำตัวงี่เง่าเหมือนนางเอกในนิยาย ให้พวกนางอิจฉาได้ใจ น้องสาไม่สบาย ฉันว่าเข้าไปดูหน่อยนะคะ หญิงสาวบอกขึ้นหลังเขาชวนออกไปเดินเล่นรอบสนามหน้าเรือนจันทร์จนเมื่อยขา ชายหนุ่มเลิกคิ้วไม่เชื่อหู จนเธอต้องหัวเราะ ทำไมคะ ทำหน้าเหมือนโดนผีหลอก คุณไม่โกรธสาเหรอที่เขา หลอกฉันน่ะเหรอคะ ถ้าฉันบอกว่าฉันเชื่อเขาครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเชื่อคุณ คุณจะโกรธไหม หญิงสาวย้อนถาม คณาธิปจึงส่ายหน้า ดีซะอีกที่คุณเป็นคนไม่หูเบา ไม่เชื่อคำพูดใครง่ายๆ เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ความจริงใจของผม ชายหนุ่มบอกได้น่าฟัง เขาไปเรียนวิชาสาลิกาลิ้นทองมาจากไหนกันนะ พูดทีไรเธอถึงได้เคลิ้มไปทุกที อย่างนั้นแวะไปดูเขาหน่อยนะคะ รับรองว่าฉันจะไม่พูดไม่ถามเรื่องนั้นให้เขาต้องอาย หญิงสาวว่าแล้วก็ผละตัวจากไป ชายหนุ่มมองตามหลัง แล้วเดินไปเอาแฟ้มบัญชีรายรับรายจ่ายมานั่งทำ สบายใจขึ้นมากที่ไม่ต้องปิดบังเรื่องนายกระรอก แต่มิสาเข้าใจอะไรง่ายกว่าที่เขาคาดการเอาไว้ ส่วนคนที่เข้าใจอะไรง่ายก็เดินหน่วยนาดไปเคาะห้องสาธิตา ฝ่ายนั้นรีบมาเปิดเพราะคิดว่าเป็นคณาธิป เมื่อไม่ใช่ก็น่าเสีย แต่ไม่นานก็ปรับสีหน้าใหม่ เป็นเรียบเฉยไม่รู้ไม่ชี้เช่นเดิม แต่มิสาคงไม่ได้บอกคณาธิป เพราะถ้าบอกพี่ชายเธอคงเรียกไปซักถามบ้าง ไม่ใช่เงียบไปซะเฉยๆอย่างนี้ เห็นว่าไม่สบาย คุณทิพย์ก็เลยให้พี่ขึ้นมาดู ดีขึ้นหรือยังจ๊ะ แต่มิสาถามเสียงหวาน กวาดสายตามองเข้าไปในห้องเพื่อหาถุงยาบำรุงครรภ์ สาธิตาเองพอได้ยินมาว่าคณาธิปเป็นห่วงก็ยิ้มออก แต่แล้วก็ต้องหุบยิ้มไปทันทีเมื่อตมิสาพูดต่อ เพราะพี่จะเข้ามาเป็นพี่สะใภ้ เป็นนายหญิงของไร่พระจันทร์ พี่ไม่กลับกรุงเทพแล้วเหรอคะ เปล่าค่ะ พี่เปลี่ยนใจแล้ว มันก็เป็นแค่มารยาของผู้หญิง ที่คิดจะเรียกร้องความสนใจจากผู้ชาย ที่ให้ความสนใจตัวเองนะคะ เขามาง้อแล้วก็ต้องกลับ แต่มิสาจงใจยั่วให้สาธิตาโกรธ งั้นเหรอคะ แหม สาเพิ่งรู้ สาธิตาเสียงแข็ง สายตาของตมิสาเหมือนจะรู้เท่าทัน จึงอดร้อนขึ้นมาไม่ได้ สาไม่เป็นไรมาก ขอตัวนะคะ อยากพักผ่อน เดี๋ยวสิคะ ตมิสายกมือขึ้นมากันประตูเอาไว้แล้วแทรกตัวผ่านเข้ามา ถือวิสาสะหย่อนสะโพกลงนั่งบนเก้าอี้โต๊ะเครื่องแป้ง พี่อยากให้เราสนิทกันมากกว่านี้ แต่ไม่ค่อยมีโอกาสได้คุยกันเลย ไม่จำเป็นหรอกค่ะ สานิตาเสียงห้วน ข่มอารมณ์อย่างที่สุดที่จะไม่ตวาดไล่อย่างที่ใจคิด ผู้หญิงคนนี้จงใจยั่วโทสะเธอ จำเป็นสิคะ ในเมื่อน้องสาเป็นน้องสาวของคุณทิพย์ และพี่เองก็กำลังจะแต่งงานกับเขา คนในครอบครัวเดียวกันก็ต้องสนิทสนมกันให้มาก แต่งงาน สาธิตาอุทานอย่างตกใจ ไม่จริงอะ ไม่จริง ทำไมต้องไม่จริงด้วยล่ะคะ ในเมื่อพี่กับพี่ชายน้องสารักกัน เขารักพี่ไม่ได้รักคนอื่น ตมิสาย้อนถาม เลิกคิ้วราวกับประหลาดใจนักหนา แต่ตาไหวระริกด้วยแรงขบขัน แววตาที่ทอดมองสาธิตา มีร่องรอยรู้ทันฉาบไปทั่ว ทำให้สาธิตาไม่เห็นประโยชน์ที่จะต้องทนเก็บอาการอีกต่อไป ใบหน้ารั้นพอกันจึงเชิดขึ้น คุณจะแต่งงานกับพี่ทิพย์รู้จักเขาดีแค่ไหน ไม่จำเป็นหรอกค่ะ แค่รู้ว่าเขาชื่อคณาทิพย์มีน้องสาวชื่อสาธิตา เป็นเจ้าของไร่พระจันทร์ก็น่าจะพอแล้วนี่คะ ตามิสาเลิกคิ้วเรียงเส้นสวยอีกครั้ง ในขณะที่สาธิตายิ้มเยาะ แน่ใจเหรอคะว่าจะไม่สนใจภูมิหลังของเขา แน่ใจค่ะ ตามิสาบอกอย่างมั่นใจ คิดว่าสาธิตาคงหมายถึง เรื่องที่จงใจให้เธอเข้าใจคณาทิพย์ว่าคณาทิพย์ทำผิดกฎหมาย ทว่าอีกฝ่ายกลับหย่อนตัวลงไปบนปลายเตียง ไขว่ห้างและกอดอกมองก่อนพูดต่อ เมื่อก่อนพี่ทิพย์เขาไม่ได้อยู่ที่นี่ บ้านเขาจนมากแทบไม่มีจะกิน สาธิตาหลิ่วตามองคนฟัง เมื่อเห็นว่าสีหน้ายังเรียบเฉยอยู่จึงพูดต่อ เขาสอบติดมหาวิทยาลัยในกรุงเทพ คณะวิศวกรรม แล้วก็หลงรักแม่หงผู้สูงศักดิ์คนหนึ่งแต่เขาไม่สนใจ เพราะว่าพี่ทิพย์เป็นแค่เด็กวัดจนๆ ที่ต้องขี่จักรยานต๊อกต่อยไปเรียน ในขณะที่แม่คนนั้นขับรถเก๋งราคาเป็นล้าน มีผู้ชายมาชอบมากมาย ตมิสากัดปากแน่น ทำเหมือนไม่สนใจ แต่จริงๆแล้วสมองคิดตามทุกถ้อยประโยค บางช่วงบางตอนรู้สึกคุ้นกับเหตุการณ์ที่สาธิตากำลังเล่า และจงใจหยุดเพื่อให้เธอร้อนใจอยากรู้ แต่คนฟังเองก็ฉลาดพอจะไม่ซักถามเพื่อให้คนเล่าพูดออกมาเอง อยากเห็นรูปไหมคะ ว่าตอนที่พี่ทิพย์เรียนมหาวิทยาลัยเมื่อก่อน เขาไม่ได้ดูดีมีราศีอย่างนี้หรอกนะ สาธิตาไม่รอให้ตมิสาตอบรับ ก็เดินไปหยิบรูปถ่ายสมัยเรียนของคณาทิพย์ออกมา วางหน้าโต๊ะเครื่องแป้งตมิสายื่นมือออกไปหยิบภาพผู้ชายร่างสูงผอม สวมแว่นสายตาและสะพายย่ามสีเหลือง ทำให้หญิงสาวตัวแข็งราวกับถูกสาป ไม่น่าเชื่อว่าผู้ชายที่พี่จันเคยดูถูกซ้ำแล้วซ้ำเล่า อยู่ๆก็กลายมาเป็นคนรักใหม่ แหม เหมือนพรหมลิขิตมาเล่นตลกเลยนะคะ แต่ว่าจะว่าไปมันก็น่าอายนะ ใครเห็นเขาก็จะว่าเอาได้ว่า ของที่เราเคยรังเกียจโยนทิ้งถังขยะแล้ว แต่พอไม่มีอะไรจะกิน ก็เลยต้องเก็บมันมากินใหม่ สาธิตามองเยาะ สะใจเมื่อเห็นตมิสากำรูปถ่ายใบนั้นแน่นจนยับ ริมฝีปากสั่นระริก ดวงตายังเบิกค้างในท่าตกใจแกมคาดไม่ถึง ไอเด็กวัด ไอเด็กวัดที่เธอเคยมองว่ามันช่างไม่เจียมตัว กล้าเผยอมาจีบดอกฟ้าอย่างเธอ ดูถูกสารพัด แต่วันนี้ผู้ชายคนนั้นได้กลายมาเป็นคนรักของเธอ ไงคะ ยังรับได้อยู่ไหม สาธิตาเดินมาใกล้แล้วตวัดภาพคืนมา แต่มิสายังคงยืนนิ่งดุจรูปปั้นไร้ชีวิต หากเป็นเมื่อก่อนเธอคงรังเกียจที่เขาจนและเป็นแค่เด็กวัด ทว่าตั้งแต่ที่เธอได้รู้จักกับนายกระรอก ความคิดของเธอก็เปลี่ยนไป เรื่องที่เขาจนหรือเป็นแค่เด็กวัด เธอทำใจรับได้ แต่ทำไมเขาไม่บอกเธอ ไม่บอกว่ารู้จักเธอมาก่อน และไม่บอกว่าเขาคือผู้ชายคนนั้น แล้วอย่าคิดนะคะ ว่าที่พี่ทิพย์เขายังตามเอาอกเอาใจอยู่ เป็นเพราะเขารักเขาหลง คิดดูให้ดีนะคะ ว่าทำอะไรกับพี่ทิพย์ไว้บ้าง เสียงสาธิตายังตามหลอกหลอน ความคิดของหญิงสาวย้อนกลับไปไกล ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ ในอดีตตมิสาเคยทำอะไรไว้กับคณาธิปนะคะ มาดูคลิปหน้ากันค่ะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะ